นี่ครับผม match up ของเกมนี้ครับเป็นเกมที่ 5 นะครับผมระหว่างทีม Ascension Gaming เนี่ยเจอกับ Mineski ครับทีมไทยเจอกับทีมฟิลิปปินส์
เอาครับยินดีต้อนรับครับเข้าสู่เกมสุดท้ายเกมที่ 5 ครับ ระหว่าง Ascension Gaming และ Mineski เอาครับอ้อมไปทางด้านบนครับ ดูเหมือนว่าลอยกำลังจะโดนครับ
ครับผม
และนี่ครับพยายามจะ trade ครับ โดน smoke screen ไป hook shot ออกไม่ได้ครับลอยจังหวะนี้ครับติดน่าจะต้องตายจริงๆครับ และเสีย first blood ให้กับทาง
นะฮะ
Mineski ไปอีกเกมแล้วฮะ
ตก vision ไปปุ๊บมาปั๊บเลยครับผมและนี่ครับมุมแก๊งครับผม
มาครับมุดมาทางหลังป้อมครับ และจับแฟดออกไปครับ ก็ถือว่าบีบแฟดทาง TG ได้ฮะ
ครับ
เอาครับ hook shot หาครับ และ ulti ใส่ไปทาง
เอาแล้ว Hextech Ultimatum
ฮาเมสครับ และพยายามจะฆ่าฮาเมสได้โดน burst ดูไวเปอร์มาซ้อนแล้วได้ฆ่าก่อนครับ
โอ้
แล้วเอ้าไคกูลงมาแต่รับ
เอาครับใครกู
3 ครับ แล้วจับไปพยายามเคาะออกครับโอ้รวบกลับมาได้ไงต่อ G4 พยายามจะได้แล้วเดินไล่ตีใส่ครับ
โอ้โห damage กดกลัวไปแล้ว
แล้วยังไงต่อ G4 ไม่น่าจะไหวครับ แล้วมากับลอยแฟดเข้าไปต่อแล้วพยายามจะปิดสกอร์นี้ครับได้ไป2คนครับลอยจังหวะนี้
โอ้โหครับ สวยงามมากครับจังหวะนี้ครับผัดกันเข้าผัดกันออกครับเมื่อกี้แล้วลอย solo kill ไปด้วยนะครับตัวของเกรฟส์ ในช่วงต้นเกมแบบนี้อ่ะแล้วเลล่างฮะ
เอาครับเลนล่างครับโดนนะครับแล้วโดนปิดทางกลับครับและโนเวอาจจะต้องแลก TG ไปแต่ไม่น่าจะแลกได้วอลล็อกจะกลับยังไงครับยืนมอบอย่างนี้เลยเหรอแล้วแฟดบีต้องแฟดครับแต่ไม่รอดอยู่ดีครับโอ้น่าจะตัดสินใจเดินช้านะ
ครับ
หรือโดน stun อยู่ฮะ
น่าจะได้ครับผมเป็นมังกรของครับมังกรเลีย
เอ้า มังกรลีฮะ G4 เห็นฮะ
โฟครับ G4 ไม่ถึงนะฮะ
G4 เห็นครับ แต่ผมว่าไม่น่าทำนะ
ครับ
โอเคครับก็คงต้องปล่อยเขาไปแหละฮะ
ใจเย็นอยู่ครับผมต้องลากออกมาฮะ
เอาครับทุบครับไล่ตีโอ้ใครกูเจ็บนะครับเนี่ยแต่ดูเหมือนว่าถ้าเขาล่อซื้อขนาดนี้ก็คงมีคนมาแล้วครับแล้วลอยต้องแฟดออกมาครับพยายามจะ
ครับ เจ็บนะแต่ว่าเพื่อนมา
hook shot แล้วโดน ulti ยกไปโอ้ยกด hook shot พอดีตายแน่นอนฮะ
เอาเลนล่างครับเลนล่าง
เลนล่างบวกต่อครับและโชว์กำลังจะตายแต่ว่าไม่ได้ครับและโอ้น่าเสียดายมาก
โอ้โห
teleport ลงมาจากทางไคกูครับ G4 พยายามช่วยไวเปอร์ไว้อยู่แล้วพยายามจะเข้าไปเอาทางโชว์หรือเปล่าแต่เจ็บเองนะครับถ้าโดนฮาเมสมาครับมาจากทางด้านหลังครับและพยายามที่จะเก็บ G4 ไปให้ได้เดินหลบอยู่ครับและแหมควิกดอมาแต่ยังเก็บไม่ได้แล้วพยายามจะปิดสกอร์แล้วทาริยาปิดมาครับอ้อมมาหลังทางด้านหลังไม่ให้เดินต่อบังคับให้วอลล็อกต้องเดินทางปกติแล้วโดน
โอ้สไลด์มาแล้วเก็บ ทาริยามาแล้ว โอ้
ulti ของเกฟตายไปครับ
โหมาเร็วมากเลยนะครับตัวของทาริยา วิ่งจากเลนบนน่ะ ครับมา
ไวเปอร์ไม่อยู่ไวเปอร์อยู่ไหนครับยังอยู่บ้านอยู่เหมือนรอจังหวะฮะ และไม่มีครับและเปิด ulti ใส่ฮาเมสเข้าไปก่อนและจับจะรวบโดนอมไปก่อนจากทาง TG ครับโอ้โหเล่นได้เข้มจริงแล้วยังไงต่อครับลอยติดทาง smoke screen อยู่ครับไวเปอร์พยายามจะยกแต่ว่า ไม่ได้ครับ ฮาเมสเองโดนเข้ามาอ้าวครับด้านหลังครับไคกูพยายามที่จะผลัก
เอาแล้วมาจากข้างหลังฮะ
G4 ไปยกได้2ครับ TG เดินมาพยายามจะเก็บ4 รวบได้ 3ครับแล้วล็อกไว้แต่ว่าทาริยามาอีกครับเข้ามากันเยอะจริงๆไวเปอร์ติดคืออยู่ในรูครับแล้วออกไม่ได้แบบนี้น่าจะตายว่าจับอัดเข้ากำแพงตายแน่นอนครับไวเปอร์ยังไงต่อครับลอยมาช่วยไม่ทันจริงๆฮะ
โอ้รวบ 3 โอ
เสียไปอีก2คนนะ Ascension พร้อมกับ1
้
turret ครับไม่ใช่สัญญาณที่ดีของ Ascension แล้วฮะ
ดันเป็นจังหวะที่ทาริยา ulti เข้ามาปิดทางพอดีเนี่ยจังหวะเมื่อกี้ จะแก้สถานการณ์ยังไงครับโอ้แล้วกดโกดไปแล้วครับ G4
โค้ชครับ พยายามจะเอาเอ็กโซเซนตายแน่นอนครับจังหวะนี้จ่าย
โอ้โหครับ
ulti ไปเยอะมากแล้วโชว์มาพยายามจะเก็บ G4 teleport ลงมาจากทางไคกูแล้วไวเปอร์ครับจับรวบได้ 2ครับแต่ว่าโดนโอมไปจากทาง
รวบ 2
TG แล้วพยายามจะไล่ตอนนี้ Ascension อาจจะต้องถอยแล้วลอยหันขึ้นไปจะแลกใส่5 เมตรเข้าไปกลางวงแบบนี้ไม่ใช่เรื่องที่ดีของลอยแฟดออกมาแล้วยังไงโดนผลักเข้าไปแล้วไวเปอร์พยายามจะถอยออกมาครับปล่อยคองไฟกันอยู่ครับแล้วยังไงต่อ
โนเวมาแล้ว
โนเวกลับมาแล้วครับแล้วหันกลับเข้าไปแลกจะทำลอยพยายามจะ5 เมตรแล้วไล่ด้วยคัลลิ่งแล้วตายลงไปก่อนแล้วโชว์ต่อไปแล้วยังไงเดินแฟนเข้าไปยิงแล้วกำลังจะปิดสกอร์เราได้แต่โดนชาร์จเข้ากำแพงโนเวมีกองขึ้นมาจากทาง
คันลิง คันลิง คันลิง
G4 แล้วกำลังไล่ยิงไคกูอยู่แล้วปิดไคกูลงไปได้ครับและนี่เป็นเกือบจะ
โอ้
ace ครับของทาง Ascension ครับได้ไป4คนนะ
เผ็ดไม่เผ็ดไม่รู้ครับแต่นี่พลิกฮะ
พลิกเลยครับจังหวะนี้ไม่ใช่เรื่องที่ดีครับรอจังหวะครับ
ครับผม ครับ แล้วป๊อปปี้ฮะป๊อปปี้โดนไล่ไปแล้วครับ
เอาป๊อปปี้โดนไล่ทางด้านบนครับยังไงต่อครับจังหวะนี้แล้วป๊อปปี้น่าจะโดนจับไว้แต่ว่าไม่น่าได้อะไรฮะจ่ายไปแล้วหรือเปล่าวอลล็อกจ่าย
โอ้โห
ulti แล้วลอยจ่าย
เสียเนเธอร์แครสไปแล้วครับ
ulti แล้ว เสียแล้วทุกอย่างครับจับรวบโดน2คนแต่ว่าโดนทุ่มออกไปแล้วเสียมังกรไหมฮะจังหวะนี้น่าจะต้องถอยครับสำหรับ Ascension โดนปิด
โอ้ครับ
ulti ของทาริยามาแต่
เปล่าครับผมจังหวะนี้
แล้ววอลล็อกครับพยายามจะหาจังหวะอยู่ครับแล้วยังไงต่อแล้วบาลอนชอกำลังจะตายครับรวบไปโดน3คนครับแล้วเข้าไปขโมยได้ครับ Ascension แล้วยังไงต่อจังหวะนี้แม้ว่าไวเปอร์จะตายก็คุ้มแต่แลกไปได้ครับแล้วยังไงต่อครับ
เอ้า เอาไปได้ GA
GA เกิดขึ้นมาสำหรับ
ลอยมาแล้วลอยมาแล้ว
ลอยมาถึงแล้วครับแล้ว hook shot เข้าไปกลางวงเก็บเอสโซเซนไปแล้วโดนดูดครับแต่ว่าโอ้มออกไปได้สำหรับทาง
ฮุกช็อต
TG ด้านหลังไคกูพยายามมาล้วงไว้ครับแต่โนเวยิงฟรีตลอดไฟแบบนี้ตายไปครับและได้บาลอนชอด้วยฮะเอสเซนชั่น
และ แลกกันไป2-2นะครับโอ้โหครับ
เอาในเมื่อคุณปิดบ้านล่างบ้านบนผมตีบ้านกลางก็ได้ครับไปต่อครับเอเซนชั่น
โอ้ไหลไปเรื่อยฮะ
ไหลครับพยายามจะโฟกัสไปทาง turret ครับแล้วไม่น่ารีบเท่าไหร่แล้วจีโฟโดนจับครับแล้วตายไปก่อนครับแต่แน่นอนว่าได้ทาง
เอาจีโฟ
turret ไปโนเวต้องแฟดออกมาครับไอบิโซโวยานมาทางด้านหลังครับจีจีพยายามจะไล่ทางวอลล็อกแล้วลอยมาอยู่ลอย
เอาไปโซวายัช ฮุกช็อต
hook shot เข้ามากลางวอลลันตีลงไปใส่โชโชลงไปตายก่อนในจังหวะนี้แล้วโนเวพยายามไขอยู่แล้ว5
โอ้ โอ้หายไปเลย
เมตรเดินมาจังหวะนี้ Ascension คงต้องถอยออกไปแล้วครับและแน่นอนฮะ ว่าคุ้มนะ ได้ turret ตรงกลางครับแล้ว turret ล่างเกือบแตกแล้วนะกูครับไวเปอร์บอกเอาไปเถอะ
ครับ จังหวะนี้จริงๆผมว่ามังกรตอนนี้ไม่สำคัญแล้วนะครับผม
เอาไปเถอะ โถมเข้าครับวอลล็อกเองป้องกันไว้แล้วเชนเอาคอร์ชันโดนไวเปอร์ครับและโดนดีกลับไปแล้วล็อกไฟทาง5
อ้าวเชนคอนซัน โดนแค่ไวเปอร์ เอาแต่ G4
เมตรครับแล้วยังไงต่อ5 เมตรหลุดออกมาได้แล้วข้างหลังลอยพยายามไปล้วงใส่เอ็กโซเซนด้านหน้าครับโนเวยิงฟรีครับแทงกระแทงแล้วคันลิงไปเป็นแล้วน่าจะได้หรือเปล่าเอ็กโซเซนเหลือแค่คนเดียวครับและโดน
โอ้แล้วข้างหลังฮะลอย โอ้ คันลิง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 
G4 ไปยังไงต่อครับลอยมี GA อยู่และจังหวะนี้
โอ้
กลับมาเซตไฟครับยังไม่มีใครตายเลยสำหรับ Ascension น่าจะต้องปิดบ้านแล้วครับและตอนนี้พยายามจะจบเกมสำหรับ Ascension
นะครับ
ยิงไปทางครับเอาแล้วไวเปอร์ทำไมไปรับเธอเลยอย่างนั้นล่ะครับ
ไม่เป็นไรครับตอนนี้ลอย
นะครับมิด
teleport กลับมาแล้วครับผม
และลอย teleport กลับมาครับแล้ววอลล็อกกำลังจะตายครับแน่นอนว่าลอยบอกแก้แค่ได้เพื่อนเอาเปล่าแล้วยังไงต่อตีเน็กซันแล้วกำลังจะปิดเกมนี้ลงไปได้ครับและแน่นอนครับว่า
โอ้ ตีบ้าน
Ascension เข้า final ไปเรียบร้อยแล้ว
ได้รับพลังงานเต็มเปี่ยมนะครับ Ascension จากคนดู
โอ้หัวใจจะวายจิฮะ
โอ้ น่าไม่น่าดูไม่จริงใจเลย
จบแล้วเหรอครับ จบแล้ว